สวัสดีครับ เรามาถึงแล้ว พังงาครับเสม็ดนางชี บรรยากาศ เราจะนอนที่นี่กันคืนนี้ หนึ่งคืน ชิคๆชิวๆครับ อากาศดี อันนี้เรานอนเต็นท์นี้แล้วนะครับ หลังละ 450 ต่อคืน รวมเบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็มาทางโน้นจะเห็น มุม จะบอก 360 องศามันก็ไม่ใช่นะ ประมาณ 180 องศานะครับ ก็จะเห็นทะเล กระบี่หมดเลย ไอ้พังงาหมดเลยครับ เห็นหมดเลย เห็นทะเลหมดเลย เนี่ยครับ สวยๆครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อยู่ที่ เสม็ดนางชี กำลังขึ้นเลยครับ อยู่ คนเยอะครับ คนขึ้นมาเยอะ เมื่อคืนถ่ายได้เห็น ทางช้างเผือก ไม่มีหมอกครับแต่ว่า จางๆเราได้อยู่ เช้าๆนะครับ แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ